สวัสดี FC เราจะพาไปทำข้าวซอย เส้นข้าวซอย แต่ว่าเราจะเอาไปทำแบบว่าสปาเกตตี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มให้เส้นนิ่มก่อนนะจ๊ะ ทำกินแบบง่ายๆ เส้นข้าวซอยแต่ว่าเอามาทำสปาเกตตี้ วัตถุดิบก็มีอะไรไม่มาก ก็แค่มีเส้น ไส้กรอก ซอสมะเขือเทศโรซ่าก็อร่อยแล้วจ้า นี่เส้นลวกขึ้นมาเสร็จแล้ว นี่วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งเนาะ เนื้อไก่นะจ๊ะ เราจะเอาเนื้อไก่ไปคั่ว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 ให้มันสุกนะจ๊ะ ทำไม่ยาก ทำง่ายๆเนาะ ใช้วิธีการทำแบบนึกอยากกินก็ทำเลย ไม่ต้องใส่อะไรมากมายนะจ๊ะ หรือเขาเรียกว่าเมนูรื้อตู้เย็น นี่ไงเราก็ใส่ไส้กรอกลงไปเมื่อเรารวนไก่สุกหมดแล้วนะจ๊ะทุกคน ทำไม่ยาก ทำง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องใช้เส้นสปาเกตตี้ นี่เพิ่มแค่ซอสโรซ่า บีบลงไปนะจ๊ะ ง่ายๆเลย แล้วเราก็คั่วผัดให้มันเข้าเนื้อ อร่อยจ้ะ เพราะว่าซอสโรซ่ามันมีความนัวอยู่แล้วนะจ๊ะ เราจะนำเส้นใส่ลงไปแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคน เราก็จะตามด้วยซอสบีบลงไปแบบนี้แหละ แล้วเราค่อยๆขยับขยับเขาเนาะ ถ้าเราขยี้แรงเดี๋ยวเส้นมันจะขาด ทำแบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคน เขาเรียกว่าเมนูล้างตู้เย็นของจริงนะจ๊ะ นี่ไง เสร็จแล้วเห็นไหม ทำไม่ยากเลยนะจ๊ะทุกคน เราก็อาจจะเพิ่มผงนัวลงไปนิดหน่อยนะจ๊ะ แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะ อันนี้แบบว่าในตู้เย็นมันไม่มีผักเลย ก็จะได้เมนูอร่อยแบบนี้ออกมาแล้วนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะจ๊ะ FC ที่น่ารัก บ๊ายบาย